ก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในการ STEVEPOPLIKE ครับผมอยู่กับโอ STEVEPOPLIKE นะฮะ ก็ วันนี้เรามาเล่นเกมเกมเกียร์เหมือนเดิมนะฮะ ไป เกมอาเบะ เอ่อทำไมวะอืมโอเคโอเคอืมกดตัวอะไรวะอืมโอเคโอเคเดิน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 อืมอืม <laughs> ยิงดิสัสยิงดิไอ้เหี้ย อ้าวตีตุ๊ด ไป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 ไอ้สัตว์กูวิ่งแล้วกูวิ่งวิ่งดิสัตว์อยู่เหี้ยอะไร กดยิงหมดตัวเลยวะ เออขอขอขอเรียนรู้เกมอืมขอยิงยิงไงยิงไงอืมไปไปอืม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 ยิงมาดิอาเบะมาแล้ววิ่ง ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้ยิงไปเหี้ยวะ โอ้ยกำกำกำ อืม เกมอาเบะ เออไอ้เหี้ยมาไวไปแล้วสัตว์มาไวไปแล้ววิ่ง วิ่งไอ้สัตว์ โอ้ยกำกำไอ้เหี้ยโดนโดนโดนตุย โดนตุยตุย ไปไปไปต่อไปต่อไปต่ออืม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 เออใจใจใจอืมอืมอ๋อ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บอืมกดตึงกดกดยิงกดตัวอะไรวะ อืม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 เดินมาดิอืมวิ่ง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 อืมเลี้ยวขวาเดินมาดิสัตว์จีบมีอะไรเออรอดรอด ถือว่ารอดฮะ อืมอาเบอาเบบอกยิงไงวะอ๋อ spacebar ไปกูรู้กูรู้หลักแล้ว มามาอาเบะไม่แดกกูหรอกครับคราวนี้ ทำไมดีขอแล้วใช้ดีไปขอดีกว่า เย้อาเบะไม่ออกด้วย อืม ถือว่าเยี่ยมครับ ไอสัตว์เอาไว้ไอสัตว์ไอ้ไอ้เหี้ยอาเบะไอ้เหี้ยอาเบะไอ้ พอพอพอชิวเกนครับ ชิวเกนเดย์เจอกันพันหน้าครับ